โยสวัสดีครับผมเดี๋ยวนี้เราจะไปเปิดตะกร้าอีสเตอร์กันนะครับนะก็จะเปิดทั้งหมด 50 อันเลยนะครับตะกร้าอีสเตอร์ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนะก็ไปดูกันว่า 50 อันเนี่ยจะออก skin อะไรบ้างนะครับก็ไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็ลงมาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวใส่ skin เท่ๆหน่อยนะครับนะในนี้กระเป๋ากูแม่งโคตรแบบ โคตรอลังการงานสร้างเลยนะครับนะโอเคก็มาดูกันนะ50 ตะกร้านะครับจะ มี ผมที่สิ่งที่ผมที่อยากจะได้นะก็มีกระเป๋า แล้วก็มีหมวกคนโง่มีเคไนท์แล้วก็เคสไตล์นะครับสเปรย์ไม่เอาเลยดีกว่านะครับสเปรย์ไม่ต้องการเลยก็ยิ่งดีโอเคไปดูกันเลยครับ อันแรก เคไนท์ว่ะ อันนี้มีราคานะครับเคไนท์ค่อนข้างจะมีราคานะครับสเปรย์นี่กากมากสเปรย์อีกแล้วโอ้หมวกคนโง่ครับผม เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวสเปรย์อีกแล้ว ครับ custom yellow นะครับนะเฮ้ยเคไนท์ออกบ่อยว่ะ custom blue อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินก็จะเป็นแบบผมเลยนะครับนะแต่ถ้าสีเหลืองนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ yellow แค่เปลี่ยนสีไข่ครับหลักๆนะมันไม่ได้เปลี่ยนสีอะไรนะ คือถ้ามีก็มีแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะมันไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมเยอะนะครับนะ โอเคตอนนี้เราเปิดไป1 2 4 6 7 8แล้วนะครับ โอเคสไตล์ครับผมสวยนะ น่ารักด้วยมีปีกเล็กๆอยู่ตรงหัวนะครับ โอ้โหน่ารักว่ะกระต่ายกระต่ายกระต่าย โอเคครับ ไปกันต่อ ตอนนี้13มาละ14 15โอ้ orange เป็นสีส้มนะครับสีส้มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ custom orange นะครับนะ นี่สีส้ม สีก็ค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับนะดูดิ ไม่น่าเกลียดนะครับนะกำลังดีนะครับสีนี้ โอเคดูกันต่อครับผมสเปรย์ green สเปรย์ เกาะไข่ โอ้หมวกคนโง่อย่างเงี้ย เคไนท์เคไนท์ออกดีว่ะ blue กระต่ายครับผม เข้าป่าสเปรย์สเปรย์ orange สเปรย์โอ้สเปรย์ออกเยอะมากเลยครับผมนะ ตอนนี้ก็จะครึ่งทางแล้วนะฮะสเปรย์ orange ครับผม เดี๋ยวเรามานับกันฮะเราได้อะไรบ้างนะครับนะสเปรย์ เคสไตล์ orange คนโง่ yellow ไอ้นี่ red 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 สี red นะสีแดงนะครับก็ให้ดูสีแดงก่อน สีแดงนะครับก็จะเป็นไข่สีแดงๆเลยนะครับนี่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  คลิปนั้นแบบว่ารีวิวไปแม่งบอกว่ากูเปิดเขียวสองรอบก็ขออภัยเลยครับเพราะว่าสีมันก็ไม่แตกต่างนะแค่เปลี่ยนสีไข่นะครับนะ มีโบมีอะไรข้างหน้านะครับนะก็เหมือนเดิมอะสเปรย์ สเปรย์ สเปรย์โอสเปรย์ เคสไตล์ orange orange เคสไตล์ orange ไอ้ green สเปรย์ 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 สเปรย์เกี่ยวอะครับสเปรย์ออกเยอะมาก คนโง่ครับผม โอเคสรุปกระเป๋าไม่ออกนะครับนะก็ ออกสเปรย์เนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับสเปรย์จะซ้ำๆนี่เยอะมากเลยนะครับนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปเปิดกล่องนะครับใครอยากจะให้เปิดกล่องอะไรเปิดอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาบอกนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ